เฮ้ย เข้าไปแล้ว เงินเข้าไปแล้ว
อุ้ยมีทอนเงินพร้อมอีกแก้วตา
หอยแม่นบ่ แล้วกาแฟจะออกมาทางใด
เอาจังหวะเด้อ
สองตัวนี้บ่
เอาลองเบิ่ง
ปิดไว้นี่ นี่ก็ปิดไว้ หนักมาก แต่เราจะพาทุกคนมาดูใต้ดิน
น้องแก้วตา
ใต้ดินที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
ถ่าแน่น้องแก้วตา
<laughs> ไม่เหมือนที่อื่น ไม่ใช่ชาวบ้าน สวัสดีค่ะ
วันนี้ สาวลาวเพิ่งรู้นะครับว่าสถานที่แห่งนี้หรือว่าสถานที่ของประเทศไทยทุกๆสถานีที่เรามาน้องแก้วตา อันนี้จากด้านบนนะครับท่านผู้ชมครับจากด้านบนและวันนี้จะพาน้องแก้วตา ลงมาด้านล่างน้องแก้วตาด้านบนจะเป็นเส้นทางรถเดินผ่านเด้
เส้นทางรถใช
นะฮะ
่
และคนไทยเขาจะมีไอเดียในการสร้างทางเดินให้ผู้คนที่ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะไปที่สถานีกลางบางซื่อ
ใช่จ้ะ
หรือว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
กรุงเทพอภิวัฒน์ ใหญ่มาก
คือประเทศไทยมีอุโมงค์ใต้ดินอ่ะและหลายสถานที่นะน้อง
ใช่และสถานที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันค่ะ
บอกคือกันพี่น้องเอ้ยนะฮะ
บ่คือกันพี่น้องโอ้ย
บอกคือกันยังไง
มันแบบซอยจังไดเขา มีเทคนิคมีวิธีการที่ทำให้เราอะเวลาเราเดินลอดใต้ดินใช่ไหมมันทำให้เราแบบมีความสุขเพลิดเพลินในการเดินแล้วก็เห็นอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยแบบอุ๊ย
โอ้
มันม่วนน่ะมันย่างไปนำมันม่วนไปนำมันได้เห็นนั่นเห็นนี่มันตื่นเต้นนี่นี่ทุกคน
ว่าสั้น เอา ฮะ
เร็วเร็ว เฮ้ยทุกคน สวยมาก โอ้โห
อันนี้อุโมงค์หรือว่าโลกการ์ตูน
มันคือ มัน เหมือนหลุดออกไปอีกโลกนึงที่แบบในการ์ตูนที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันมีตัวละครมีไอดอลของน้องๆแต่ละคนเขาก็ช่างทำเนาะเขาก็สร้างเหตุเนาะทุกคน เฮ้ย ตื่นเต้นแฮงคือแต่ <laughs> คักอะลี
พร้อมหรือยัง
<laughs>
โอ้ย เขาสิว่าแก้วตามันนอกเลยเนี่ย
เขาว่าคอยผิดบอค่อยมากะยา <laughs> มันสวยอะ ก็ข่อยเป็นนอกอะดี ข่อยอยากนอนอยู่ในนี้ได้จัก2 ชั่วโมง
เอาแบบนั้นเลยบอ
<laughs>
วันนี้เป้าหมายของเราคือเราจะไปที่สถานีกลางบางซื่อ
จะมาเห็นอันนี้มันดี <laughs> มันน่ารัก
มีหลายตัวการ์ตูนนะน้องแก้วตา
ใช่มีหลายมาก
มีหลายตัวแหละกับมีนี่เห็นป่ะ
ทุกคน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งเด้อ ปาดบ้านเพิ่นเฮ็ดคักอะลีเนาะแบบ
คักบ่
แบบอันนี้ก็คือแบบสุดยอดเฮ้ย ปากดำ
คือมีสิ่งหนึ่งที่น้องแก้วตาต้องเรียนรู้นะน้องแก้วตานะน้องแก้วตาห้ามเสียงดัง
ค่ะขอโทษค่ะ
และห้ามไปสัมผัส กับสถานของสิ่งของ และสิ่งที่สำคัญคืออย่าไปรบกวนผู้อื่นเนอะ
เฮ้ยเห็น อันนี้น่าจะสัมผัสได้นะเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาก็พิง
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเห็นเขาพิงกันอยู่ แต่ถ้าเป็นวัตถุ น่าจะไม่ได้นะพี่โบ้
อ๋อ
ใช่ เพราะว่ามี FC เขาบอกแก้วตามาเหมือนกันต้องขอบคุณ
แบบนั้นเนาะ
FC คนไทยมากๆ ค่ะ เขาแนะนำแก้วตาตลอดนะ เวลาหนูลงคลิป คือเขารู้ว่าหนูเป็นเด็กใหม่เนาะ แล้วก็ยังไม่เก่ง แล้วก็แนะนำ อันนี้
น้องแก้วตา
สวย
จากรูปภาพนะ บ่าวโบ้นะ หรือว่าอ้ายโบ้ อยากให้น้องเบิ่งตัวนี้
เบิ่งตัวใด
เบิ่งพื้นติน้อง
อุ้ย
เบิ่งพื้น
พื้นงามแฮงอ้าย สะอาดตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลย
โอ้
สวยอะ
คือสถานที่แห่งนี้นะน้องแก้วตานะ คือเพิ่นมีมาโดนแล้วเด้
มีมาโดนแล้วบ่นี่อ้าย
แม่น ป๊าด เพิ่นมีมาโดนแล้ว เพิ่นก็จะตกแต่งลวดลาย
แม่น ข้อยพวมเคยเห็น
ต้องเบิ่งด้านบนนะ
ป๊าด ข้างบนก็มีน้องหมี มีแพนด้า
ด้านบนดาดฟ้า
อีกนิดเดียว เขาบอก เฮ้ย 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 นี่อะไรอ่ะพี่โบ้
ฮะ
หนังจอใหญ่
คืออันนี้จะเป็นจอไฟเหมือนเวลาเขาจะโฆษณาสินค้าเนาะ แล้วโฆษณาของต่าง จะเป็นจุดเด่น
เอาสิ ลองเดินถึงเส้นชัยใน 1 นาที แล้วก็มีการ์ตูนที่เราแบบ โอ้ย
คือเหมือนว่าเป็นการกระตุ้นในการให้เราออกกำลังกาย
ใช่ เดินเร็วให้อารมณ์ดี ให้อารมณ์ดีๆ ลดภาวะซึมเศร้า
อ๋อ มีประโยชน์ด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่ฝั่งนี้ด้วย เดินเร็ว
1 ชั่วโมง วันละ 3 เดือน
เออ วันละ 3 เดือนบอก
ลดได้ 7 โล
เฮ้ย แม่นบ่
เป็นเรื่องจริง
ข้อยต้องไปหาเดิน <laughs> ข้อยอยากลดน้ำหนัก <laughs> เฮ้ย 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 ตายแล้ว มื้อนี้ข้อยสิถ่ายรูปหลายๆ เลย อ้ายโบ้เป็นมือกล้องให้แหน่เด้อ
ยินดีน้อง ยินดี
ข้อยสิถ่ายรูปไว้หลายๆ เลย โอ้โห เจ้าคือบ่พาข้อยมาแต่เหิง
คือด้วยที่เวลาของเรานะจุดไม่ตรงกันเนาะ เราก็จะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจอกัน แล้วก็เลยไม่ได้มา
ใช่ ใช่ นานๆ ทีเจอกันกับพี่โบ้
คือตรงนี้อะ น้องแก้วตา เพิ่นสร้างมาโดนแล้วเด้
สร้างมาโดนแล้ว
อ่ะ แล้วเพิ่นก็จะทำอุโมงค์ให้มีรูปแบบในช่วงกิจกรรมหลายๆ กิจกรรมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่สาวลาวเพิ่งจะเคยเห็น และก็ดูมีความสุขมาก
<laughs> แบบเราชอบเนาะ คือมักหั้นนะ มักในแบบแต่น้อยๆ อะ เฮาเบิ่งการ์ตูนเนาะ เวลาเฮาเดินผ่านนี่ ย่างผ่าน แล้วรู้สึกว่า คือเฮาหลุดเข้าไปในโลกการ์ตูน คือเฮาแบบย้อนวัยกลับไปอีกเทื่อนึง เฮาเห็นโตการ์ตูนที่เฮาเคยเบิ่งในทีวีแต่ยังน้อยอะ เฮารู้สึกว่า นี่ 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 การ์ตูนโตนี้ โตหมานี่ก็เคยเบิ่ง แต่จื่อชื่อเรื่องบ่ได้ แต่ว่าให้ความรู้สึกว่า เฮ้ย ข้อยเคยเบิ่ง เขาเฮ็ดได้จั่งใดวะ คนไทยอะ เขาคิดไอเดียได้ยังไงอะ มันดีมากอะ ดี คือชอบ ชอบมาก ตื่นเต้น ให้ความสุขกับคนเดินทาง บ่ว่าสิเป็นไผ มักแฮง มัก
นี่ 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 นี่
เฮ้ย นี่ เดิน เดินฟาส เดินฟาสเหรอ
เดินฟาส
ให้ร่างฟิต
เดินฟาสให้ร่างฟิต
เอ้ย
วิ่งสู้ฟาสประมาณนี้
แล้วก็จะมี
เนี่ยแก้วตา จากจุดที่เราเดินมา
ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามดื่ม เขามีนี้แจ้งเตือนทุกที่เลยนะพี่โบ้ ดีมากเลยนะ
คือจะติดว่าห้ามสูบบุหรี่นะ แต่ด้วยความที่คนไทยเขามีจิตสำนึก เขาจะไม่สูบบุหรี่นะ สถานที่แบบนี้
ดีมาก ห้ามดื่มหรือรับประทาน อันนี้เขาบอกว่าห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในพื้นที่ตรงนี้ ข้างล่างนี้ ถ้าขึ้นไปข้างบนก็สามารถดื่มได้ แล้วก็ห้ามดูดบุหรี่ No smoking.
จากจุดที่เราเดินมา แล้วก็จะเชื่อมต่อเข้าไปใน
รถไฟ
รถไฟใต้ดิน แล้วก็รถไฟลอยฟ้า คือสถานีบางซื่อ ยังมีอีกเด้
ลอยฟ้าก็มีบ่นี่
มี
โอ้ย
อ้าว
เจ้าต้องพาข้อยไปเบิ่งได้บ่
ต้องพาไป มาฮอดแล้วต้องพาไป และก่อนที่น้องจะไป นี่มีตู้อัจฉริยะ
เฮ้ย เต่าบิน
ตู้อัจฉริยะ คือจะมีคนชงกาแฟอยู่ด้านในเด้
เอ้า แล้วสี่ห้าคนนี่บ่เพิ่นเฮ็ด
เอ้า อยู่ในนี่แหละ
มีคนไปยืนทางในบ่คนหนึ่ง
เอ้า ไปเบิ่งติล่ะ มีบ่ มีบ่
บ่มี
บ่มี เอ้า แล้วบ่มีไผสิชงกาแฟให้ล่ะ เวลากินกาแฟนะ
เออ อยากฮู้ อ้ายโบ้จะฮู้ว่าไผ
อันนั้นแหละ อ้ายก็อยากฮู้ เอ้า มื้อนี้สิให้แก้วตาลองชงเบิ่งดูนะ
เอ้า เฮ็ดจั่งใด เอาเงินใส่บ่
เอ้า ก็ตรงนี้เนี่ย ต้องกดเด้ กดเด้ กดเมนูก่อน เลือกเมนูก่อน แล้วก็เบิ่งราคา เฮ้ย เฮ้ย น่า
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน
แล้วก็เลือกราคา เมนูที่
30 บาท อเมริกาโน่
อ่ะ ลองดู แล้วใส่ตังค์ได้ยังไงเนาะทีนี้ อ่ะ อันนี้สาวลาวก็เพิ่งรู้นะฮะ อ่ะ อันนี้เพิ่งรู้จริงหรือว่าบ่ฮู้อีหลี
บ่ฮู้
แน่ใจ
เอาเงินใส่เด้อ
เอาลองเบิ่ง
ใส่หม่องใด
ลองเบิ่ง ปกติแล้วเฮาไปซื้อกาแฟนะ เฮาจะซื้อ
ซื้อนำเซเว่นกับร้านค้า
คนชงให้
แม่น คนเฮ็ดนั่นแหละ ยืนเฮ็ดต่อหน้าเฮาเลย
อันนี้ตู้สิชงได้บ่ เป็นไปได้บ่
แม่นี่สิลองเบิ่งนี่ มีเงินอยู่ 100 หนึ่ง
เอาลองเบิ่ง
ลองทุกคนนี่ อ่ะ เบิ่งนำกันเด้อนี่
ลองเบิ่ง เอาสาวลาวจะพิสูจน์เบิ่งนะ
เอา เขามีให้กดฝากดหลอด
ให้เลือกฝาเลือกหลอด
เอาแค่หลอดก็พอ ประหยัดฝา
อ่ะ โอเค
เอาความหวาน ไม่หวาน เฮ้ย เฮ้ย เอา กดบ่ทัน ทำไม เขาให้เลือกเร็วๆ เหรอ อเมริกาโน่ ถูกไหม เย็น ไม่หวาน 30 ml
ซื้อเลย ใส่ตังค์ อันนี้บ่าวโบ้เองก็บอกเลยว่าไม่เคยซื้อเหมือนกันนะฮะ
เงินสดเนาะ เข้าไปแล้ว เงินเข้าไปแล้ว
อุ้ยมีทอนเงินพออีกแก้วตา
หอยแม่นบ่ แล้วกาแฟจะออกมาทางใด
เอาจังหวะเด้อ
สองตัวนี้บ่
เอาลองเบิ่ง
ปิดไว้นี่นี่ก็ปิดไว้
ยกเลิก
เขาบอกว่าเงินทอนหมดเขาบอก เออหั่นมัน
ไม่มีเงินทอน
เอาเงินออกมาให้เฮาอีกเงินทอนเขาบ่มี
โอ้งั้นต้องจ่ายพอดี
แม่นโอ้ยบ่มีเงินใบหน่อยเลย
เอาบ่ได้ต้องหาจ่ายดิน้อง
ยกเลิกได้นี่เพิ่นบอกให้เฮายกเลิกได้อีก
โอ้ บ่มีเงินแล้วยังตู้มีเงินทอนบ่
ตู้บ่มีเงินตู้เบิดเบิดเงินทอน เขาเขียนว่า ไม่มีเงินทอน แบบเงินทอนหมด เงินทอนหมดเพิ่นเขียน
แบบนี้ก็มีบ่
แม่นนะเพิ่นก็ออกเงินมาให้เฮาคืนอีก
ฮะ
โอ้สุดยอดอีหลีถือว่าบ่ได้กินแต่ก็ได้เห็น
เพิ่นบ่โกงเนาะ
เพิ่นบ่โกงนะเห็นว่าเพิ่นเป็นตู้ก็ได้
ไป ไปซื้อตู้อื่นซะแต่ตู้อื่นมีเงินทอน
มันบ่มีแล้วมีตู้เดียวตู้นี้บ่มีเงินทอนบ่ได้ซื้อ แต่ก็ถือว่าได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> ว่าได้ลองกดเอ้ยเทื่อหน้าข้อยสิซื้อเองแล้วข้อยกดเป็นแล้ว
เออไปฉันไปต้องไปกดให้ได้ปะ
ไปกดอยู่ไสอีกนี่
มีอีกมีอีกไอ้ภาพอีกเอา
แม่นบ่
เอา
ตู้อื่นตู้อื่น
เดี๋ยวไปตู้อื่นกัน เดี๋ยวจะขึ้นไปดูสถานีก่อนด้านบนก่อนว่าจะอลังการขนาดไหนพี่น้องครับพาสาวแก้วตาไปสถานีกลางบางซื่อนะฮะหรือว่ากรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง นี่ทางเขา
โอ้
ก็ยังเขามานี่แบบว่าโลกอีกใบหนึ่งเนี่ยแก้วตา
แบบว่า
ความทันสมัย
มันเงียบสงบเนาะแต่ก็มันเย็นตลอดเวลา
แม่น
มันคักเด้
บ่คักบ่
แม่น
คักหรือบ่เคยมา
ก็เออทั้งสอง <laughs> ทั้งคักทั้งบ่เคยมาล่ะ ย่านว่าเฮามี สัมภาระนั่นนี่แล้วมั้ง ขึ้นไปได้เรือนแล้ว
และแล้วก็พาแก้วตามาถึงแล้วท่านผู้ชมครับ
โอ้ พี่โบ
ว่า
แน่ใจว่าสถานีรถไฟนี่
เฮ้ยไอ้มาแรกๆกันนึกว่า
ข้อยว่าสนามบินได้
พูดแล้วไอ้ก็ว่าพูดแล้ว
ห่วย มันคือ
มาเถียงว่าแหละ
จักแล้วบางทีฉัน ข้อยเคยไปสนามบินเทื่อหนึงแบบนี้แหละ
โอ้ความหรูหราเนาะ มาไอ้พามาถือบ่เนาะบัดทีนี้
อีหลี ห่วยจักแล้ว
และนี่พาแก้วตามาถึงแล้ว ใหญ่โต
ห่วย สถานีรถไฟบ่ไอ้โบ
ฮะ
คนหลายบ่คักเลย
หลายบ่
แม่น คือสนามบินนี่แหละเนาะ
เอ้าคือสนามบินอีกแล้ว
อีหลี ข้อยบ่ได้เว้าเอาอันนี้ ข้อยเพิ่งเคยมานี่แหละว่าข้อยเห็นแต่เขาลงคลิปแต่ข้อยบ่ได้เข้ามากับเจอกับตัวเอง
โอ้โหดีใจเด้พาแก้วตาได้มาเห็นได้มาสัมผัสกับตัวเองเนาะ
คนก็หลายหนึง นี่อิหยังอันนี้
อันนี้ก็จะเป็นเรือจำลองเรือสุพรรณหงส์เนี่ย
โอ้ เรือจำลอง
เป็นเรือสุพรรณหงส์นะเป็นช่วงที่มีงาน ท่านเสด็จชลมาศ ไปทอดพระกฐินนะ จะมีไหม มีการแสดง
โอ้
นี่และคือนี่คือสนามอุ้ยไม่ใช่สนามบินดิอันนี้คือ
เนาะ
อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้า บางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะก็ได้พาน้องแก้วตามาถึงแล้วเนาะน้องแก้วตาเนาะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกันฝากติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันท่านผู้ชมครับพาสาวลาวมาเนาะ
ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สวัสดีสวัสดีครับ